น้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูมีเคล็ดลับในการเตรียมตัวสอบวิชาคณิตศาสตร์ O-NET มาฝากพวกเรากันนะครับ มีอยู่ 3 ข้อด้วยกันที่จะบอกนะครับ 1. Scope นะครับขอบเขตของข้อสอบ O-NET นะครับมีออกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 9 เรื่อง แต่ที่ครูจะบอกก็คือจำนวนข้อในการออกเนี่ยมันมากน้อยไม่เท่ากัน บทที่ข้อสอบชอบออกมากเลยนะครับ ก็คือ 1. สถิตินะครับออกมากที่สุดเลยและ 2 ก็คือเรื่องของฟังก์ชัน เพราะฉะนั้น 2 บทนี้เป็นบทที่เธอควรจะให้ความสำคัญมากๆนะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือเคล็ดลับที่จะมาฝากสำหรับนักเรียนศิลปภาษา ศิลปภาษาไม่ค่อยชอบเลขนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวยิ่งน้อยก็จะยิ่งดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเธออยากจะเตรียมตัวน้อยๆไม่อยากเตรียมตัวนะสอบทั้ง 9 บท ไม่อยากอ่านทั้ง 9 บท ครูเลือกเรื่องให้เธอตัดได้ 3 เรื่องด้วยกัน 3 เรื่องนี้เป็นบทที่ข้อสอบมักจะออกยากอยู่แล้ว เธอเตรียมตัวไปก็อาจจะทำข้อสอบไม่ได้ 3 บทนั้นได้แก่ 1. เลขจำนวนจริง 2. อัตราส่วนตรีโกณนะครับ และ 3 ก็คือลำดับและอนุกรม สุดท้ายข้อ 3 อันนี้ฝากทุกคนเลยนะครับ ฝากทุกคนเลยก็คือ ข้อสอบ O-NET เป็นข้อสอบที่คาดเดาได้ ในแต่ละบทแต่ละบทจะมีหัวข้อลักษณะโจทย์ที่ออกประจำเธอต้องไปศึกษานะครับ และเตรียมตัวให้ถูก ครูยกตัวอย่าง เช่น ในเรื่องเซตออก 2 ข้อที่ออกประจำก็คือการหาจำนวนสมาชิกในแผนภาพเวนและออยเลอร์เป็นต้นนะครับ 2. บทตรีโกณที่มักจะออกประจำออกมากก็คือเรื่องของการคำนวณด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากเป็นต้นนะครับอ่ะเคล็ดลับสั้นๆที่เอามาฝากนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ